มีน้องท่านนี้นะคะ เข้ามาเล่าให้ฟัง เธอบอกว่าเธอได้รู้จักพบรักกับหนุ่มต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย คือก่อนหน้านี้เขาเคยมีเมียไทยแล้วก็เลิกกันไปด้วยสาเหตุซึ่งซึ่งเขาไม่อยากเปิดเผยนะคะ ผมงอก <laughs> ปิดผมงอกก่อน ซึ่งเขาไม่อยากเปิดเผยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าใส่ร้ายเมียเก่าว่างั้นเถอะนะคะ เสร็จแล้ว ตอนที่เขาแต่งงานย้ายมาอยู่ใหม่ๆ เขาก็ขายสมบัติจากประเทศเขามานะคะ มาแล้วก็มาซื้อบ้านมาซื้อรถ แล้วก็มาลงทำบริษัทกับเมียเก่าของเขานะคะ สุดท้ายแล้วเขาไม่เหลืออะไรเลย เขาเหลือแค่เงิน เงินใน ในในแบงค์นะคะ ที่เอาไว้โชว์ในการต่อวีซ่านะคะ ซึ่งมีอยู่แค่ล้านกว่าๆ จากนั้นเขาก็เลยเอามาซื้อคอนโดอยู่ เขาเกษียณอายุแล้วนะคะ เขาตอนนี้สมบัติอย่างเดียวที่เขามีก็คือรถยนต์กับคอนโดมิเนียมสองห้องนอนนะคะ หลังหนึ่ง อยู่พัทยา ซึ่งป้าแก้วก็ถามว่า อ้าวเขาอยู่พัทยามาตั้งสิบปีเลิกเลิกกับเมียมาสิบปี แสดงว่าก่อนหน้านั้นต้องมาอยู่ไทยนานแล้วสิ เขาก็น่าจะอายุแปดสิบกว่า เจ็ดสิบแปดสิบกว่าแล้วนี่ น้องบอกไม่ใช่ เขาอายุเอ่อเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองปี ก็เลยเดาว่า อืม อาจจะเกษียณก่อนอายุก็ได้ ซึ่งซึ่งเป็นทหารหรืออะไรของอเมริกาก็อาจจะเกษียณก่อนอายุก็ได้นะคะ น้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ออกกำลังกายดูหนุ่มนะคะ แล้วก็แข็งแรง แล้วก็น้องเคยไปหาเขาหลายครั้งนะคะ น้องบอกว่าเรื่องนั้นของเขาแข็งแรงมาก จนน้องนี่สู้ไม่ไหว เธอบอกแบบนั้น โอ้ยก็ละงืดงืดช่วงนี้มีแต่แนวจังสิมาเว้าให้ข่อยฟัง เธอ อ่ะ เล่าต่อ เธอเลยบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะมีลูกนะคะ เขาถามเธอว่าเธอทำหมันแล้วยัง เธอบอกว่าเธอทำหมันแล้ว เพราะว่าเธอมีมีลูกสองคน แล้วก็เธอก็ไม่ต้องการอีก เขาบอกเขาก็ทำหมันแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือความจุดประสงค์มันตรงกัน ตรงกัน ก็เลยโอเคไปด้วยกันได้นะคะ แต่ที่เธอยอมรับไม่ได้ก็คือช่วงหลังๆ เขามักจะชวนเธอไปร่วมสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนๆเขานะคะ ซึ่งเป็น ผับลับๆนะคะ ซึ่งในนั้นมันก็จะมี จับคู่สามคนสี่คนห้าคน หรือไม่ก็หนึ่ง ต่อสิบอะไรอย่างเงี้ย นะคะซึ่งเธอบอกว่า แรกๆเธอไปเพราะว่ายอมเพราะรักเขาแต่หลังๆมันเริ่มหนักข้อขึ้น เธอไม่ยอม เขาก็เลยขู่ว่าจะเอา เรื่องนี้ไปบอกคนอื่นเธอบอกว่าเธอไม่แคร์ เธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วก็ เอ่อ เขาให้เงินเธอมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะ ไม่ให้เธอบอกว่าเขาเป็นใคร แล้วกลุ่มลับตรงนี้อยู่ที่ไหนนะคะเธอก็รับเงินมาแล้วก็ เอามาเล่าให้ป้าแก้วฟังแต่ว่าเธอก็ไม่บอกนะคะว่ากลุ่มลับนี้อยู่ที่ไหนแล้วผู้ชายคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เธอบอกแค่ว่าเป็นผู้ชายหน้าตาดี นะคะหน้าตาดีแข็งแรงออกกำลังกายบึกบึน อึดถึกทน เก่งมากเชี่ยวชาญมากเธอบอกแบบนั้นนะ ซึ่ง สาวๆหลายคนถ้าใครอยากจะไปทดลองชอบสนุกก็ ไปได้เลยนะเขาสิงอยู่ในเว็บ Tinder นั่นแหละนะปัดไปเดี๋ยวก็เจอกันเธอบอกแบบนี้แต่สำหรับเธอเธอต้องการหาคู่ชีวิต เธอไม่ได้ต้องการหาอะไรที่ที่มันหลักลอยแบบนี้ไป ไปวันวันหนึ่งซึ่งเสียสุขภาพนะคะ แล้วก็ เป็นโรคภายในด้วยนะคะ เธอไปตรวจอยู่สองสามครั้งไปรักษากว่าจะหายนะคะ ยังไงก็ขอฝากเตือนเตือนสาวๆอย่าหลงคารมเขาเป็นคนพูดจาดีมากพูดจาสุภาพมากนะคะ แล้วก็ เก่งเอาใจเก่ง นะคะ เปเปด้วยใส่เปด้วยนะคะเปหนักด้วย ยังไงก็ขอให้สาวๆระมัดระวังตัวเองนะคะ ป้าแก้วอยากเห็นหน้าจังเลย นะ อยากเอามาเตือนสาวๆน่ะเพราะว่า อืม กลัวสาวๆไปหลงกลแต่สาวๆบางคนก็ชอบนะจะบอกให้ สาวๆบางคนก็ชอบนะดิฉันดิฉันก็ไม่ไม่ไม่ได้มาบูลลี่นะ สาวๆหลายคนก็มั่นหน้าเหลือเกินว่าจะจับเขาอยู่เอาเขาอยู่ หนูเก่งหนู เอาเขาอยู่หมัด อะไรประมาณนี้ก็เยอะนะคะอยากไปลองไปลองดูแล้วกันนะคะแต่จากที่น้องท่านนี้เล่าให้ฟังแล้ว น่ากลัว นะคะ